แค่เสียบ power plug อย่างเดียวจะใช้ได้เลยเหรอ วันนี้นะคะเราจะพามาดูกันว่าแค่เสียบ power plug อย่างเดียวเนี่ยสามารถใช้งานตู้3x6ทั้งหลังได้เลยจริงๆไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูกัน ก็ชานะคะจาก Jiky House นะคะ วันนี้เราก็จะพามาคุยกันถึงเรื่องว่าทำไมจะต้องใช้ power plug นะคะ แล้วก็การเดินระบบไฟข้างในตู้3x6ทั้งหมดเนี่ยมีการเดินยังไงแบบไหนบ้างนะคะ วันนี้เราจะคุยกับช่างกันนะคะช่างเจมส์ ขอความรู้นิดนึงวันนี้นะ
ก็คือว่าเหตุผลที่เราเลือกใช้ power plug เนี่ยเพราะว่า power plug อะครับมันจะมีจำแนกเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว ก็คือสีฟ้า สีแดง สีเหลือง สีฟ้าก็เป็นไฟเฟสหนึ่ง สำหรับ 220 โวลต์ในบ้าน สีแดงก็จะเป็นสำหรับ 3 เฟสอย่างเงี้ยครับด้วยความที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเนี่ยเวลาซ่อมบำรุงเวลาติดตั้งเนี่ยมันก็จะง่าย แล้วถ้าเราใช้ติดตั้งในบ้านน็อคดาวน์ครับมันก็สะดวกสำหรับการต่อวงจรเข้าสู่ตู้ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะให้ช่างเจมส์นะคะ พาเข้าไปดูระบบภายในทั้งหมดนะคะ หลังจากที่ต่อ power plug แล้วมีความปลอดภัยยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะให้ทางช่างเจมส์นะคะ พาเดินสำรวจดูนะคะค่ะ
โอเคครับ หลังจาก เราต่อไฟเข้า power plug นะครับ เราก็จะเดินเข้ามาสู่ตู้ consumer ครับ ในตู้ consumer ก็จะเป็นเบรกเกอร์ เป็นปลั๊กทั้งหลายนะครับ ซึ่งเป็นตัวท่อเดินไฟไปสู่สวิตช์หรือว่าปลั๊กสามตาต่างๆนะครับ ในตู้นะครับก็จะมีหนึ่งสวิตช์นะครับ แล้วก็มีไฟ 3 ดวง ระบบเหล่านี้นะครับก็จะเดินผ่านทางตู้ consumer หมดเลย ผ่านตู้ consumer เป็นเหมือนหมวกกันน็อกเวลาเราขับรถครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นเนี่ยไฟก็จะไม่รั่วไม่ช็อต เราก็จะเดินสายนะครับ เดินเก็บตามมุมไปเรื่อยๆครับ เดินเก็บตามมุมไปเรื่อยๆครับ เพื่อว่าเป็นความสวยงามของตู้ด้วย แล้วก็สะดวกสบายในการซ่อมบำรุงหรือว่าตรวจเช็คไฟฟ้าทั้งหลายนะครับ
โอ้ยเป็นแบบนี้นี่เองนะคะสำหรับตู้ 3x6 Jiky House นะคะ ที่มีระบบเดินไฟ ระบบ power plug ให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชมแล้วก็จะรู้สึกอุ่นใจขึ้นมานะคะ ว่าของเราเนี่ยมีความปลอดภัย safety 100%เลยนะคะ เพราะว่าเราห่วงความปลอดภัยของคุณลูกค้าเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าใครดูแล้วสนใจนะคะ หรือว่าอยากปรึกษาเพิ่มเติม ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ เราเข้ามาคุยกันก่อนได้ว่า อยากจะปรึกษาว่าฉันจะทำบ้านต่อเติมแบบนี้ ในรูปลักษณ์ลักษณะแบบนี้จะต้องทำยังไง เดินวงจรไฟฟ้ายังไง หรือแบบไหน เข้ามาคุยมาปรึกษากันก่อนได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ตามช่องทางข้างล่างนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ